พอไปทำงานนะป๋า
อืม
ผมมันไม่ค่อยเป็นคนดูคอนเสิร์ตแล้วไปไป festival อะไรเท่าไหร่
อืม
มันเลยเปิดโอกาสให้เราเนี่ยมีเวลาสองวันทำงานเสร็จแล้วไงแล้วก็เที่ยวอย่างเดียวใช่ไหมในงาน
อืม อ่า อืมอืม
เราก็ ตั้งใจไปเดินดูเวทีต่างๆอยากไปดูงานโครงสร้างอะไรเงี้ย
อ่า อืมอืม
ตั้งใจแล้วไปหยุดที่เวที backstage
อ่าใช่ครับ
ตอนนั้นพี่ป๊อต ModernDog กำลังเล่น
อืม
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ผมมองผมก็มองเห็นพี่ป๊อตเขาคุยกับคนดูแล้วผมก็มองคนดูแล้วคนดูคือตาอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตาเราห้อยอย่างเงี้ยแล้วผมก็มองมองมองตอนนั้นมันเหมือนแบบ มันเหมือนย้อนกลับไปอ่ะมันเหมือนย้อนกลับไปทุกอย่างมันหลอมรวมมาว่าแบบเฮ้ยความรู้สึกเหมือนตอนที่ ตอนที่เราบอกว่าเราจะเก่งเท่าพี่แปดคนนี้เลย
อ่า
อยู่ดีๆความรู้สึกนั้นมันวิ่งชนมันวิ่งชนหน้าผมว่าแบบ เฮ้ยกูอาจจะทำได้ก็ได้นั้นน่ะ บนนั้นน่ะ อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันรู้สึกแบบนั้นตอนนั้น
อืม
แล้วผมเห็นว่าแบบมันส่งผลต่อคนฟังยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยกลับมาถามตัวเองก่อนหนึ่งเดือนก่อนที่จะตั้งวง
เดี๋ยวนะไอ้ตอนนั้นที่บอกว่ากูอาจจะทำได้เนี่ยทำอะไรได้เป็นพี่ป๊อตหรือการควบคุมคนดูหรือหรืออะไรฮะที่ว่าทำได้
ผมผมรู้สึกว่าผมสามารถขึ้นไปยืนบนเวทีนั้นแล้วก็ทำหน้าที่นั้นได้เลยแล้วเป็นได้
สื่อสารกับคนดู
ใช่เป็นได้
นำคนดูไปสู่อารมณ์ต่างๆอย่างที่ต้องการแบบที่ซึ่งพี่ป๊อตเชี่ยวชาญมากเรื่องแบบนี้สั่งให้เต้นคนก็เต้นอะไรเงี้ย
ใช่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  ใช่ใช่ครับใช่ อืมอืม
โอเคแล้วยังไงฮะ
ผมก็เลยกลับมายังไม่ทำเลยกลับมาถามตัวเองก่อนว่าจะทำมาทำทำไม
อ่า
อะไรเงี้ยทำทำไม เราก็เลยเหมือนค้นค้นว่าสรุปแล้วผม ผมต้องการอะไรจริงๆวะ
อืม
หาเงินก็ไม่ต้องเพราะตอนนั้นคุณพ่อกลับมาแล้วแล้วก็บ้านก็มีฐานะทำให้ผมไม่ต้องหาเงินแล้วผมรู้สึกว่าหาเงินคือเรื่องไร้สาระมากเลยถ้าถ้าทำเพื่อหาเงินคือเสียเวลา
อืม อ่า อืม อืม อืมอืม
ผมก็เลยแบบหาเงินไม่ต้อง เลี้ยงพ่อแม่ก็ไม่ต้อง
อืม
เอ้าแล้วกูทำอะไรดีวะ
อืมอืม
แล้วความสุขของเราคืออะไรวะจริงๆแล้วเราเกิดมาทำไมวะอย่างเงี้ย
อืม
ความสุขเดียวของผมที่ผมเจอนะตอนนั้นคือการ ทำเพื่อคนอื่น มันเหมือนจะโลกสวยแล้วป่ะเหมือนแบบเพราะเราเป็นรุ่นพี่ที่ที่เหมือนดูแลน้องๆมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
เออเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยการทำแบบเนี้ย มันมีความสุข
อืม
แล้วเราอยากทำในสเกลที่ใหญ่ขึ้น ที่ไม่ใช่น้องใกล้ตัวแล้วเป็นน้องแปลกหน้าบ้าง
อืม อืม โอเค
เป็นคนอื่นแปลกหน้าบ้างถ้ามันทำได้มันคงจะมีความสุขนะอะไรเงี้ย
แล้วมันกลายเป็นไททศมิตรได้ยังไงจากความคิดที่แค่ว่าแบบเราทำอย่างพี่ป๊อตได้นี่หว่าเนี่ย
อือฮึ
มันเริ่มต้นยังไงต่อ
ก็คือพอมันเริ่มต้นด้วยความคิดว่าเอ่อจะทำเพื่ออยากช่วยเด็กวัยรุ่นอยากช่วยคนอื่นอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ผมก็ไม่มีช้อยอื่นเลยนอกจากผมอยากทำเพลงเพื่อชีวิต
เพลงเพื่อชีวิตคืออะไร
เพลงเพื่อชีวิตสำหรับผมอ่ะมันไม่ใช่แนวดนตรีเปล่า
อื
สำหรับผมมันคือมันคือวิถีมันคือการเล่าเรื่อง อืมมันการการที่แบบเราไม่พูดเรื่องเรื่องเอ่อความรักในมุมเดียว
อืม อืมอืม
แต่พูดในหลายรูปแบบ
อืม
พูดถึงชีวิตอื่นๆที่มันอาจจะ ไม่แมส
การเลือกทำเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยคือคุณบอกว่า คุณสามารถเป็นศิลปินแล้วส่งผลกระทบในแง่บวกให้กับสังคมได้
อืมอืม
แต่คุณเลือกแนวเพลงที่ณวันนี้มันไม่แมสเลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่
มันอาจจะแป๊กเลยก็ได้นะแล้วก็ไม่ได้ส่งผลอะไรทั้งสิ้นอยู่ดีตอนนั้นไม่คิดอย่างนี้ครับ
อืมอืม อืมอืม ผมไม่คิดผมรู้สึกว่ามันต้อง mass
เหรอ
ผมรู้สึกว่ามันมีวิธีการทำให้มัน mass ได้
คือมีความมั่นใจ
ผมอ่าผมผมมั่นใจว่ามันน่าจะมีวิธีการที่ทำให้
อ่าอ่าอ่า
mass ได้เพราะว่าเพลงสองเพลงแรกผมปล่อยออกมาก็ไม่เพื่อชีวิตจ๋านะป่ะ
อ่าอ่า
มันคือ Pattaya lover กับเป็นตะลิโตนเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็เป็นเพลงที่อาจจะเป็นเพลงอินดี้เลยได้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
อืมก็เนี่ยบอกว่าจะทำเพลงเพื่อชีวิตแต่ว่าผมไม่ผมไม่มายนะว่าดนตรีเป็นยังไงเพราะด้วยความเข้าใจของผมอ่ะผมรู้สึกว่าเพื่อชีวิตไม่ใช่ดนตรี
อืม อืม
อ่าเราก็เลยคุยกับโมดนักร้องอีกคนว่าแบบกูจะทำวงมึงมาทำกับกูไหมอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ อืมอืม
อ่าแล้วก็เริ่มสองคนว่าต่อไปเป็นใคร
อืม
ก็หยิบน้องๆเพื่อนๆที่เคยเป็นนักดนตรีในร้านที่ผมเคยทำ มารวมกันแล้วก็
อืม อืม
ในเรื่องดนตรีก็ปล่อยให้เขาจัดการ
ทำไมต้องมีนักร้องสองคน
ผม ผมทำวงเนี่ยเหมือนทำละครนะปะ ผมไม่ได้คิดว่าอ่าวงอื่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยตอนแรกมีสามคนด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
ที่คิดอะตอนตอนแรกมีสาม
นักร้องสามคนอ่าโอเคอุ๊ยจริงๆคาราบาวก็มีนักร้อง
ใช่ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
เยอะกว่าหนึ่งคนจะว่าไป
ผมรู้สึกว่ามันมันมันมีเสน่ห์ในการเล่าเรื่องมันไม่น่าเบื่อ
อ
แล้วแล้ว
ืม
มันอาจจะเหมาะกับคอนเทนต์ของของเด็กในปัจจุบันที่เขาอาจจะเบื่อ flick band
อืมอืม
การเห็นไอ้คนเดียวพูดเรื่องเดิมในแบบเดิมใน
อืม อืม
ในวิธีแบบเดิมๆมันอาจจะน่าเบื่อดังนั้นผมก็เลยว่าการที่มีคนนำเสนอเยอะ
อืม อืมอืม
ยิ่งนำเสนอได้หลายรูปแบบยังไงก็ได้เป็นผมสมมติผมมีนักร้องสองคนผมสามารถเป็นป๋าเป็นอีกบทหนึ่งผมเป็นอีกบทหนึ่งแล้วก็เป็นเพลงตอบโต้กันในหนึ่งเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเดียวมันทำไม่ได้
ใช่ใช่ อืมอืม
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็น choice มากกว่าครับ choice ที่แบบว่าให้เราเลือกเล่นได้หลายแบบ
อืม
ผมวิเคราะห์เลยป่ะอ๋อวงพี่ๆนานาเขาเป็นวง flick band
อ่าอ่า
เป็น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 นักร้องเล่นกีตาร์เหมือนกันกับผมเลยแต่เขาอยู่กับที่
อ่า โอเค
เขาเล่นอยู่กับที่แล้วก็ส่งถ่ายทอดไป
อ่า
วงผมฟรีกว่านั้นคือผมเดินได้
อ่าอ่า
ผมเดินได้ผมแสดงได้
เพราะมันสลับกันร้องอ่า
ดังนั้นผมก็พยายามมอง react คนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยผมดันเจอจุดหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเขาหลุดโฟกัส เขาหลุดโฟกัสทำให้เขาตีกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอะไรทำให้เขาหลุดโฟกัส
ก็อาจจะเรามัวแต่ถ่ายทอดอยู่ไม่ได้สนใจเขาเรามองฟ้าอยู่
อ๋อเราไม่คุยกับเขา
ใช่ ผมก็เลยดีไซน์การแสดงมาให้เขาไม่หลุดโฟกัสจากผม มึงจะต้องดูกูอย่างไม่ละสายตา
ดูกู เห็นไหมมึงดูกูก็เลยกระโดดโลดเต้นเต็มที่
อ่าใช่ครับใช่ครับต้องให้มันมันไปถึงเขาทุกคนถึงเขาทุกคน
อ๋อเออเออ
หลังจากนั้นมึงจะตีกันไม่ใช่เรื่องของกูละ
<laughs> กูเอาช่วงนี้ของกูให้รอดก่อน
แต่ช่วงโชว์เนี่ยคุณต้องไม่ละสายตาจากผม ผมจะใช้ instinct เล่นเสมอ ใช้สัญชาตญาณเล่นเสมอ ช่วงถ้าไปดูคลิปแรกๆ มันก็ยังไม่เดือดเท่านี้ครับ เพราะว่าเวลาผมเล่นนะมันจะเหมือนการแสดงเลยป่ะ คือพอขึ้นไปปุ๊บอะผมจะรู้สึกได้ถึงทุกสายตาและทุกพลังที่ส่งมา
ซึ่งมันเริ่มคล้ายกับตอนเป็นนักแสดงละครเวที
ใช่ครับ ยิ่งคนดูเขาส่งมามากแค่ไหน ผมก็ยิ่งไปสุดแค่นั้นอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะพอพอเราวงไปข้างหน้ามากขึ้น มันก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทั้งความสุข ทั้งความเศร้า ความเจ็บปวดที่จะถ่ายทอดออกไป มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เริ่มรู้สึกได้ว่ามันประสบความสำเร็จในเมื่อไหร่ในนามไททศมิตร
ตอนพัทยาครับ Pattaya lover ปล่อยออกมา กับเป็นตะลิโตนใกล้ ๆ กัน ตอนนั้น
ความสำเร็จมันวัดที่อะไรตอนนั้นที่เรารู้สึกได้
ยอดวิวอย่างเดียวครับ คือมันไม่
โอเค
มันไม่มีพื้นที่อื่นที่ที่จะทำให้ให้เราพิสูจน์ความสำเร็จนะฮะ
อืม
การเริ่มต้นด้วยการเป็นศิลปินอินดี้เนี่ย
อืม
อ่าโดยที่ไม่มี connection เนี่ย
อืม
มันไปขอใครเล่นมันก็ยากอ่ะผมเป็นวงที่ไปขอเล่นฟรีทุกร้านอ่ะเขาไม่เขาไม่เอาอ่ะบ่า
อืม เล่นฟรียังไม่เอาเลย
เขาไม่เอาเขาไม่เอาครับเขารู้สึกว่ามึงจะไหวเหรออะไรเงี้ย
อืม
เอ่อมันมันมาจากเป็นตะลิโตนกับพัทยาสองเพลงนี่แหละที่ทำให้
อืม
พอยอดวิวมันขึ้นปุ๊บเขาก็เหมือนยอมรับเรามากขึ้น
อืม
เปิดโอกาสให้เราเล่น
อืม
แล้วเราก็เหมือนใช้พื้นที่ในพิสูจน์ก็คือเล่นเพลงตัวเองแม่งหมดเลย
อืม
อะไรเงี้ย
สองปีผ่านไปคุณขึ้นเล่นบนเวทีเดียวกันกับพี่ปอแล้วผมไปยืนดูอยู่ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดของ Black Stage ในปีนั้น อันนี้จริง ๆ ไปเช็คดูในคลิปได้ว่ามันมันเดือดมากเลยนะฮะ เอ่อวันที่คุณขึ้นไปยืนบน Black Stage วันนั้นเนี่ย มันมีความรู้สึกรู้สึกพิเศษอะไรไหม
มันมันตื่นเต้นฮะ มันตื่นเต้น
คือก่อนหน้านั้นจริงๆคุณเล่นมาตั้งหลายเวทีแล้วแหละ มันไม่ใช่เป็นครั้งแรกอ่า
มันตื่นเต้นแล้วมันก็ มันรวมไปหมดเลยพี่
อืม
ประหลาดใจตกใจ เพราะมันเป็นช่วงเวลาเดียวกัน
อ๋อ
มันเป็นเวลาเดียวกันเลยใช่ครับ
เออผมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
คือแบบมันมันตกใจมันประหลาดใจที่รู้สึกที่สุดก็คือสะใจ
อืมอืม
มันสะใจเพราะว่าตลอดปีหนึ่งมันอาจจะสั้นมากปีสองปีที่ผ่านมา แต่ว่ามันหนักหน่วงมากป่าด้วยความที่ผมเป็น front และเป็นพี่โตในวง
อืม
ผมต้องคอยรับผิดชอบ ชีวิตน้องทุกคนรวมถึงทีมด้วย เพราะว่าถ้าเรือลำนี้ล่มทุกคนเจ๊งหมด
อืม
ทุกคนลาออกจากงานมา
อืม
ทุกคนตั้งแต่ทีมงานเลย ตั้งแต่
อืม
sound en น้อง tech มาทำตั้งแต่ไม่ไม่ได้ตังค์
อืม
ทุกคนติดลบก็ยังทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นแบบพอมันมาถึงตรงเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเป้าที่เรากากันตั้งแต่ก่อนจะ Big Mountain เนี่ยมั้งว่าปีนี้กูต้องได้เล่น Big Mountain
อืม
นี่คือหมุดของปีนี้อะไรเงี้ยของปีที่แล้วบอกว่านี่คือหมุดหมายของปีนี้
อืม
ว่าต้องได้เล่นเวทีนี้แล้วจะจัดให้มันหนักเลย
อืม
แล้วมันก็ได้เล่น แล้วมันก็เลยแบบมันสะใจมาก แต่ตอนที่ยืนอยู่บนเวทีสิ่งหนึ่งที่ ที่มันมากกว่านั้นคือ
อืม
ผมอยากบอกให้คนฟังเหมือนผมบอกไปแล้วด้วยมั้ง
อืม
ว่าแบบผมเคยคิดมาตลอดเลยว่าการการยืนอยู่ตรงนี้จะรู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่มากๆเลยกูทำได้แล้วอ่ะยิ่งใหญ่
อืม
แต่ไม่เลยผมยังรู้สึกเหมือนวันแรกที่ผมตั้งวงเลย
อืม
อืมดังนั้นแบบผมอยากให้คนฟังเขารู้สึกเหมือนกันว่าเขาเองก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้นะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมายืนตรงนี้ก็ได้
อืม
ไปยืนไหนก็ได้
อืม
จะไปยืนหน้าหมู่บ้านเป็นยามก็ได้
อืม
หรือเป็นอะไรก็ได้แต่แบบ
อืม
พวกคุณแบบยิ่งใหญ่นะพวกคุณควร
คุณพูดคุณพูดคุณพูดบนเวที
อืม
คือแปลว่าคุณรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะคุณเลยพูดอย่างนั้นออกมา
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้ามีโอกาสได้พูดกับหลายคนที่อาจจะยืนดูคุณแสดงในวันนั้นณวันนี้อีกทีนึงเนี่ยคุณคุณอยากจะพูดอะไรกับเขาเพราะว่าผมว่าคุณเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากอะว่าคุณใช้เวลาสองปีทำในสิ่งที่คิดว่าจะทำได้แล้วก็แล้วก็ทำได้สำเร็จอะมันมันมันมีอะไรที่มันเป็นเรื่องสำคัญที่ที่ทำให้สำเร็จ
ต้องอย่างแรกเลยคืออดทนครับ
อืม
อดทนผมไม่รู้หรอกว่าเวลาของแต่ละคนต้องใช้มากกับเรื่องไหนเรื่องไหนมันไม่เท่ากัน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งคือมันใช้เวลาแน่นอน
อืม
ดังนั้นต้องอดทน
อืม
ผมจะใช้หลักการง่ายๆ แล้วโง่ๆด้วย
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้หมด
อืม
สมมติว่าการทำอะไรสักอย่างมันเหมือนการวิ่ง
อืม
สมมติผมวิ่งเนี่ยสองวันเนี่ยสองเดือน
อืม
เดือนที่สามผมต้องวิ่งได้ไกลขึ้น
อืม
ไกลขึ้นแค่สิบเมตรร้อยเมตร อะไรก็แล้วแต่แต่มันต้องไกลขึ้น
อืม
แล้วต่อไปมันจะต้องไกลขึ้น
อืม
แต่ถ้าวิ่งไปแล้วมันไม่ไกลขึ้นใช่ไหมฮะบางคนวิ่งไปแล้วแบบวิ่งได้เท่าเดิม
อืม
หรือน้อยลงกว่าเดิม
อืม อืม
แสดงว่าเราวิ่งผิดวิธี
อืม
เราวอร์มผิดหรือเปล่า เราซ้อมผิดหรือเปล่า เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า กลับมาแก้ไขมันใหม่ลองวิ่งไปใหม่
อืม
อ่ะไกลขึ้น
อืม
แค่นี้พอ
อืม
ทำให้มันไปได้มากที่สุด